สวัสดีครับ ชื่อกันรับบทเป็นโนอาครับ
เธอมีสองเพศเหรอ เธอแปลงร่างเป็นผู้ชายเหรอ
ไม่คือไลลากับเราอ่ะถูกลงโทษให้มีเวลาแค่สิบสองชั่วโมง เราต้องคืนร่างให้กัน
ตัวละครโนอาเป็นตัวที่แบบว่าออกแนวแบบว่า อ่อนแอขี้อาย แบบว่า ส่วนมากจะไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ จะเป็นพี่ของเขามากกว่าพี่ไลลาที่จะเป็นคนตัดสินใจ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบว่าให้ไลลาปกป้องตลอดเวลา แต่พอหลังจากสักพักหนึ่งเนี่ย พอเริ่มจบเรื่องก็จะมีแบบ character development ก็จะแบบว่าเริ่มเป็นคนที่กล้าตัดสินใจมากขึ้น เป็นคนที่แบบแข็งแกร่งมากขึ้น รู้สึกสนุกมากเลยครับ เหมือนแบบว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าส่วนตัวก็สนใจเรื่องนี้แบบว่าเรื่องการแสดงมาแบบตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้มาลองทำในแบบ environment ที่มันแบบว่าได้เรียนรู้ไปด้วยถือว่าสนุกครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
เฮ้ยนาย ทำไมเมื่อกี้
ไม่ไม่โดน การร่วมงานกับครูฌาธามถือว่าได้เรียนรู้เยอะมากครับ เพราะครูฌาธามก็เป็นแบบว่า เวลาทำอะไรเขาก็จะแนะแนวว่าควรทำอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ เป็นแบบไกด์ให้เราครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เข้ามาแรกๆ
ตัวน้องกันเองเนี่ยที่รับบทโนอาเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อน น้องกันนี่เป็นคนที่ออดิชั่นมาออดิชั่น แล้วครูแล้วกวางตุ้งแล้วก็ทีมก็ช่วยกันเลือก ไม่รู้เลยว่าเส้นของ acting ของกันเป็นยังไง เพราะไม่เคยเจอคนนี้เลยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องปรับตัวในการจูน แล้วก็ โชคดีตรงที่กันเป็นคนเปิดกว้าง แล้วก็รับอะไรได้แบบเยอะแยะมากมาย ก็ทำให้ เออก็ดูเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่มีเสน่ห์เหมือนกัน
ตอนแรกนี่คือแบบตื่นเต้นแบบมากๆนะครับแบบว่าพอเข้ากล้องเสร็จคือแบบลืมบทเลย แต่พอหลังๆมาก็แบบดีขึ้น รู้สึกแบบว่าสามารถเข้าถึงแบบอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นนะ อืมคือ ตอนแรกก็บางคนก็ไม่รู้จักแต่บางคนก็รู้จักอะแล้วก็ สักพักหนึ่งพอเล่นไปเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบว่ามันก็เริ่ม connect ไปเรื่อยๆแล้วเคมีก็เริ่มเข้ากันแล้วมันก็แบบว่ามันก็สนิทกันจากการแบบแสดงด้วยกันด้วยครับ ก็คือตั้งแต่ตอนที่มาเวิร์กช็อปวันแรกก็รู้สึกแบบว่าผมกับ <laughs> ผมกับจูเนียร์ก็ก็แบบว่ามีเคมีกันแล้วนะ แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็มันก็เริ่มสร้าง build up ไปเรื่อยๆอะครับ ก็แบบว่าแล้วจากนั้นมันก็จากการเล่นด้วยกันมันก็รู้สึกแบบว่าได้เพิ่มความสนิทไปเรื่อยๆด้วย พอได้ยินเสียงซันนะ คือพอฉันรู้สึกตัว ก็รู้สึกแบบ เห็นว่าตัวเองอยู่ในบ้านสกาย ฝากติดตามหนังวายร้ายไฮสคูลปีหน้าด้วยนะครับ ทอมครับ
ถ้าเราได้ตัวพวกมันมานะ พ่อเนี่ย จะขายมันให้กับทางการ
เขาจับตัวน้องหนูไป
โนอาได้ยินฉันไหมโนอา